บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสัญญา ว่าจะให้ทุกอย่างตามที่เราขอ แต่ทำไมเรายังไม่ได้รับตามที่เราขอคลิปนี้จะมีคำตอบอินชาอัลลอฮ์จะนำเอาหลักการจากกุรอานและก็สุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาพูดคุยกัน ประการแรกเลยก็คือ บางทีคือเรา ขอ ในสิ่งที่เราต้องการตามที่อัลลอฮ์สัญญาในสุเราะห์อิบรอฮีมพระองค์ได้กล่าวว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม วะอาตากุมมินกุลลิมาซะอัลตุมูฮ์ และพระองค์จะให้ทุกสิ่งตามที่พวกเจ้าได้ร้องขอมินกุลลิมาซะอัลตุมูอะไรก็ตามที่ร้องขอแต่เราบางทีอาจจะบางคนตั้งคำถามว่าทำไมฉันดุอาแล้วยังไม่ได้รับเหตุผลแรกก็คือเราไปดูอาในสิ่งที่ไม่เป็นความดีงามกับตัวเองหรือเปล่า ดูอาให้ได้รับความชั่วดูอาให้ทำความชั่วได้สำเร็จหรือดูอาให้ตัดญาติขาดมิตรถ้าเป็นเช่นนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอัลลอฮ์ไม่ตอบรับ เพราะมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีที่เราขอให้ทำความชั่วสำเร็จขอให้ตัดญาติขาดมิตรสิ่งเหล่านี้ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ตอบรับเพราะอะไรครับเพราะใครก็ตามที่ดูอาต่ออัลลอฮ์ ใครก็ตามที่พูดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสนทนากับอัลลอฮ์แล้วต้องได้รับเฉพาะสิ่งที่ดีงามกลับไปเท่านั้น ถ้าเป็นสิ่งที่ไม่ดีอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ตอบรับก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วดังนั้นเรามาเช็คว่าสิ่งที่เราขอเนี่ยเราขอสิ่งที่เป็นความดีงามไหม ซึ่งบางทีคนอาจจะไม่ได้ขอสิ่งที่เป็นความชั่วโดยตรงนะ แต่ขออะไรบางอย่างที่ เป็นวัตถุทางดุนยาไม่ได้ขอให้เป็น ฮัสนะห์หรือความดีงามอัลลอฮ์บอกฟะมินันนาซิ มัยยะกูลุร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาวะมาละฮูฟิลอาคิเราะติมินคอลากมนุษย์บางคนได้ดุอาขอให้ได้รับปัจจัยทางด้านดุนยาเรื่องนั้นเรื่องนี้อัลลอฮ์บอกว่าแต่เขาจะไม่ได้รับสิ่งใดในโลกหน้า แต่ว่ามินฮุมมนุษย์บางคน เขามี mindset อีกแบบหนึ่ง เขาจะดูอาว่าร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮัสนะวะฟิลอาคิเราะติฮัสนะวะกินาอาซาบะนะแต่คนอีกกลุ่มหนึ่งเขาจะขอดุอาให้ได้รับความดีงามใดก็ตามในโลกนี้ ได้รับความดีงามใดก็ตามในโลกหน้าและขอให้อัลลอฮ์ปกป้องพวกเราให้พ้นจากไฟนรกคนเหล่านี้อัลลอฮ์ตอบรับดุอาของพวกเขาดังนั้นเรามาเช็คดูว่าสิ่งที่เราขอเนี่ยมันเป็นความชั่วไหมเป็นการตัดญาติขาดมิตรไหมหรือเป็นการขอปัจจัยในดุนยาอะไรบางอย่างถ้ามันไม่เป็นความดีงามคือขอปัจจัยดุนยาได้แต่ต้องเป็นความดีงามเช่นขอให้ร่ำรวยเพื่อจ่ายซะกาตขอให้มีสุขภาพดีเพื่อเราจะได้อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ได้ขอให้มีความรู้เพื่อจะนำความรู้ที่ได้ไปใช้ประโยชน์ไปช่วยเหลือผู้คนใช่ไหมครับหรือขอให้มีลูกเพื่อลูกจะได้เหมือนกับนบีซักริยาขอยาริซูนีวะยาริซูมินอาลียะกูบขอให้ฉันได้มีลูก เพื่อที่จะได้รับมรดกความรู้จากฉันไปเผยแพร่ไปนำไปปฏิบัตินำความดีงามไปสู่ผู้คนใช่ไหมฮะ ดังนั้นนี่คือข้อแรกนะให้เราเช็คว่าสิ่งที่เราขอเนี่ยมันดีจริงหรือเปล่าถ้าไม่ดีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ให้นี่ความดีแล้วที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ตอบรับ ประการที่สองก็คือบางคนบอกว่าฉันขอสิ่งที่เป็นความดีแล้ว สองก็คือ เราเนี่ย ขอแบบจริงใจหรือเปล่า หรือจริงจังหรือเปล่า หรือขอแบบนั้นทดลองขอถ้าแบบนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ไม่ตอบรับ เพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าไงฮะ ดุอาของพวกเจ้าเนี่ยถูกตอบรับทุกท่านถูกตอบรับทั้งหมดเลย ยกเว้นสำหรับคนที่เขาขอแล้ว นะและเขารีบเกินไปซอฮาบะห์ถามว่าอะไรคือการรีบครับนบีนบีบอกคือการที่คนหนึ่งขอดุอาต่ออัลลอฮ์ แล้วก็ยังไม่เห็นว่าได้รับการตอบรับแล้วเขาก็เลิกขอดุอา คนเหล่านี้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ตอบรับถามว่าทำไมอัลลอฮ์จึงไม่ตอบรับดุอาของเขา เนื่องจากเขารีบเกินไปไม่ใช่อัลลอฮ์ไม่ตอบรับดุอาแต่เนื่องจากเขาเนี่ยรีบเกินไปทิ้งดุอาก่อนที่จะได้รับการตอบรับดังนั้นเราอย่ารีบขอแล้วเราขออีกเราอย่าเลิกที่จะดุอาเพราะการดุอาอัดดุอาฮุวัลอิบาดะห์คือการอิบาดะห์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอาจจะต้องการฟังเสียงของเราไม่ต้องการที่จะให้เราเลิกล้มการดุอาเลิกดุอาต่ออัลลอฮ์เลิกพูดคุยกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นตราบใดที่ยังดุอาอยู่นั่นก็เป็นสัญญาณว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบรับดุอาของเราอย่างแน่นอน ประการที่3ก็คือ ทำไมฉันดุอาแล้วและยังไม่ถูกตอบรับสิ่งต้องมาเช็คนะอันที่3คือ เราได้ตอบรับการเรียกของอัลลอฮ์แล้วหรือยัง ดุอานี่คือการเรียกอัลลอฮ์ให้อัลลอฮ์ตอบรับในสิ่งที่เราต้องการแต่เราได้ตอบรับสิ่งที่อัลลอฮ์ต้องการแล้วหรือยัง ดุอาคือการที่เราเรียกอัลลอฮ์เพื่อตอบรับสิ่งที่เราต้องการ แต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรียกเรา ให้ทำสิ่งนั้นทำสิ่งนี้เพื่อตอบรับในสิ่งที่อัลลอฮ์ต้องการซึ่งสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการนั้นคือประโยชน์หรือผลประโยชน์ที่ตัวเราเองจะได้รับ ดังนั้นมนุษย์ที่มีความเขลา มนุษย์ที่อาจจะอะไรนะไม่ยอมตอบรับในสิ่งที่อัลลอฮ์เรียกร้องแล้วก็จะไปขอดุอาแสดงว่าเขาไม่เข้าใจความดีงามจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้ให้เราปฏิบัติมันคือความดี สิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามไม่ให้เราปฏิบัติมันคือความชั่วที่มันจะเป็นประโยชน์กลับมาหาตัวเราเอง แต่ถ้าเราไม่ฟังในสิ่งที่อัลลอฮ์เรียกร้องให้เราปฏิบัติหรือไม่ออกห่างจากสิ่งที่อัลลอฮ์ให้เราละทิ้ง และเราก็ขอดุอาอัลลอฮ์ก็ยังไม่ตอบรับเพราะอะไรเพราะว่าเรายังไม่ได้ยืนยันฟันยัสตาญีบูลีที่อัลลอฮ์บอกดังนั้นพวกเขาจงตอบรับข้า ตอบรับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงศรัทธาต่อข้าหวังว่าพวกเขาจะได้รับดุอาที่ถูกตอบรับอยู่ในหนทางอันเที่ยงตรงของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นนี่คือ ข้อที่3ที่เราต้องมาเช็ค ว่าเราได้ตอบรับการเรียกร้องของอัลลอฮ์หรือยังอัลลอฮ์สั่งให้เราละหมาดเราละหมาดดียังดีหรือยังถือศีลอดครบแล้วหรือยัง ทำฮัจญ์เรามีความสามารถทำฮัจญ์ไปทำฮัจญ์แล้วหรือยัง หรืออัลลอฮ์สั่งใช้ให้เราทำสิ่งใดเราปฏิบัติตามที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรียกร้องแล้วหรือยังถ้าปฏิบัติแล้วแน่นอน เรายืนยันเหมือนกับยืนยันว่าฉันโอ้อัลลอฮ์ฉันต้องการได้รับความดีงามจากพระองค์และมันเป็นความดีงามพื้นฐานที่อัลลอฮ์เรียกให้เราปฏิบัติมันเป็นความดีมากกว่าสิ่งที่เราต้องการ ให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราสิ่งที่อัลลอฮ์ต้องการให้เราปฏิบัติมันเป็นความดีงามกับเรามากกว่าสิ่งที่เราต้องการให้กับตัวเองเราเข้าใจไหมครับ นี่คือข้อที่3และข้อที่4 เราเป็นคนที่ขอบคุณเพียงพอแล้วหรือยัง เพราะในซูเราะห์อิบรอฮีมที่อัลลอฮ์บอกว่าอาตากุมมินกุลิมาซะอันตุมูนะอายะนี้นะ อายะต่อไปอัลลอฮ์บอกว่าอินตะอุดดูนิอ์มะตัลลอฮิลาตุฮซูฮะและหากพวกเจ้านับ บุญคุณของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ตะอุดดูนิอ์มะตัลลอฮ์ความโปรดปรานของอัลลอฮ์เนี่ยไม่สามารถนับได้หมายถึงว่า เราจำเป็นต้องกลับมานับแม้ว่าเราจะนับไม่ถ้วนก็ตามแต่เราต้องเป็นต้องกลับมา มองว่าสิ่งที่อัลลอฮ์ให้กับเรามันมากมายมหาศาลเราขอบคุณพอแล้วหรือยัง พออัลลอฮ์บอกดูว่าวะมาดูอาอุลกาฟิรีนะอิลลาฟีฎอลาลดูอาของคนที่ เนรคุณหรือคนที่ไม่ขอบคุณต่ออัลลอฮ์เนี่ย อัลลอฮ์ไม่ตอบรับเพราะถ้าเขาได้รับในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา สิ่งที่เขาขอถ้าอัลลอฮ์ให้ตามที่เขาขอ เขาก็จะไม่ขอบคุณอีก ใช่ไหมฮะดังนั้นนี่คือเคล็ดลับสำคัญว่าเราจำเป็นต้องขอบคุณในสิ่งที่อัลลอฮ์ให้มาก่อนอยู่แล้วและอายะนี้วะอาตากุมมินกุลิมาซันตุมูนอัลลอฮ์จะให้ทุกสิ่งตามที่เขาขอนะที่พวกเจ้าขออายะก่อนหน้านี้อัลลอฮ์ก็พูดถึงบุญคุณที่อัลลอฮ์ให้อัลลอฮุลลซีคอละกัสสมาวาติวัลอัรฎ์สร้างชั้นฟ้าทั้งหลายสร้างแผ่นดินให้มีฝนให้มีแม่น้ำให้มีทะเลให้มีปัจจัยยังชีพต่างๆที่เราไม่เคยขอแต่อัลลอฮ์ให้มาก่อนแล้วเราขอบคุณแล้วหรือยังกับความโปรดปรานเหล่านี้และนี่คือ4ประการที่ผมอยากจะฝากเอาไว้ว่าทำไมดุอาจึงไม่ถูกตอบรับถ้าใครสนใจเนื้อหาแบบนี้เพิ่มเติม นะครับผมทำหนังสือดุอามุสตะญาบฉบับใคร่ครวญ เป็นศาสตร์แห่งการดุอาถอดบทเรียนมาจากอัลกุรอานและซุนนะห์แล้วก็มีตัวบทดุอา160บทดุอานะถ้าพี่น้องสนใจพิมพ์คำว่าสนใจราคาเล่มนี้เล่มเดียวเนี่ยรวมส่ง 1,000 บาทหรือจะคู่เลยดุอายามเช้ายามเย็นอีกเล่มหนึ่งก็คืออัซการ์เช้าเย็น เล่มนี้ก็จะรวบรวม44บทดุอายามเช้ายามเย็นที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขอเอาไว้บทฉบับใคร่ครวญเหมือนกันนะพิมพ์4สีทั้งเล่มช่วยให้เราได้ใคร่ครวญอย่างง่ายมีบทเรียนแต่ละข้อแต่ละข้อตัวบทเป็นภาษาอาหรับที่มีสีและคำแปลก็มีภาษาไทยที่เป็นสีแยกสีแยกคำเพื่อให้เราสามารถจะใคร่ครวญแต่ตัวบทได้แล้วก็มีคำอ่านให้ด้วยนะฮะใครสนใจ2เล่มนี้เนี่ยราคาถ้ารวมส่งก็ 2,000 กว่าบาทถ้าพี่น้องสนใจคู่นะถ้าสนใจเล่มเดียว นะครับดูอามุสตะญาบฉบับใคร่ครวญราคา 1,000 บาทรวมส่งถ้าสนใจ2เล่ม นะครับราคาพิเศษ1790พี่น้อง CF 1790มาแล้วก็ทีมงานจะได้จัดส่งให้ครับอินชาอัลลอฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์